สวัสดีครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรางวัลแชมป์ข้าวไข่เจียวชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะ ในกิจกรรมมันไข่มากประจำ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สี่ แล้วก็แชมป์ของปีนี้ก็คือแชมป์ของปีที่แล้วนะฮะ สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ นั่นก็คือร้านเกิดมาเจียวนะครับ ยังคงใช้ความสดใสน่ารักบวกกับเมนูง่ายแต่อร่อยนะครับ เรียกว่าปิดร้านก่อนคนอื่นเขาเลยเชียว นี่คือถ้าเตรียมไข่ไปเยอะกว่านี้ก็คงจะขายดีไปกว่านี้อีกนะครับ ได้รับการโหวตจากผู้ร่วมงาน Big Mountain Music Festival แบบถล่มทลายนำขาดกระจุยเลยนะครับ ทิ้งอันดับสองแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย และนี่ก็คือชิ้นส่วนคูปองนะฮะของผู้ที่ส่งเข้ามาโหวตให้กับร้านเกิดมาเจียวในงาน Big Mountain ครั้งที่สี่ เราก็จะจับชื่อผู้โชคดีขึ้นมาทั้งหมด สิบ ท่านด้วยกัน ทั้ง สิบ ท่านนี้จะได้รับบัตรเข้าชมเข้าร่วมงาน Big Mountain Music Festival ครั้งที่ สี่ ที่พูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดพูดผิดหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วที่โหวตกันไปในครั้งที่สามนะฮะแต่อันนี้ของครั้งที่สี่เขาจะได้ไปคนละ สอง ใบ ว้าว คุ้มอะไรเช่นนี้ คนที่หนึ่งได้แก่ คุณ คุณบุรินทร์มา ใครบอกบุรินทร์ไม่มา แต่เป็นคุณบุรินทร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ได้รับไปก่อนเลยนะครับ สองใบแรกนะครับ ท่านที่สอง ได้แก่
แหม
คุณ
ไม่ยอมถ่ายเลยอะ
ปริปิยพร อะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราจะติดต่อไปนะครับ ท่านที่สามได้แก่อุ๊ยอันนี้ดูเก่าๆอ่ะเอาวันนี้แล้วกันทำไมไปทำอะไรเนี่ยทำไมมัน อันนี้มีการทำตกซ่วมมาแล้วแน่เลยนะครับเนี่ยดูเหลืองกว่าคนอื่น คุณแก้ม ทีหลังเข้าซ่วมขอให้ระวังด้วยนะฮะ อย่าให้มันเหลืองอย่างนี้ ท่านที่สี่ที่ได้รับบัตรสองใบเช่นเดียวกันนะครับ ได้แก่คุณ โอ้โห คุณแบงค์แล้วผมจะติดต่อคุณแบงค์ยังไงเนี่ย ไม่ให้อะไรมาเลย อะไรนะฮะ
เอาอันใหม่เลยพี่
เอาวันใหม่นะฮะ อันนี้ไม่นับนะครับ ถือว่าทำผิดกติกานะ ไม่มีหมายเลขติดต่อนะครับ ท่านที่สี่ผมชอบคนตกซ่วม อ่า ในที่สุดคุณแบงค์ก็แก้ตัวเสร็จ ผมหยิบคุณแบงค์ได้สองทีฮะ ดังนั้นคุณแบงค์ได้ไปนะฮะ อันนี้ถือว่าสละสิทธิ์แต่อันเนี้ยมีเบอร์โทรศัพท์ ดังนั้นคุณแบงค์ได้นะครับทำตกซ่วมพร้อมกันกับคุณแก้มเลยนะฮะ ต่อไปผมเอาอันไม่ตกซ่วมบ้าง มาแล้วครับ คุณวีรพงษ์เก็บจะมาเก็บจะมาให้สักอย่างเลยนะฮะห้าท่านแล้วนะครับ อีกห้าท่านประกอบไปด้วยคุณเจ นี่นะครับ และคุณ พันนกอ่าผิดกติกาครับไม่มีเบอร์โทรศัพท์เสียใจด้วยนะครับเราตัดสิทธิ์นะฮะ เพราะไม่รู้จะติดต่อคุณยังไงนะครับ อันนี้ก็ผิดกติกาอีกนะเอ๊ะเหมือนเขาเขียนไว้ข้างหลังไม่มีนะฮะ ต่อไปนะครับ คุณกัลยาณี พรหมสถิต นะครับ เจ็ดท่านผ่านไป เหลืออีกแค่สามท่านที่จะไปสนุกกันใน Big Mountain Music Festival ครั้งที่สี่ ฟรี คุณนิคม หอมคง นอกจากได้กินไข่เจียวอร่อยแล้ว ยังได้ไปเที่ยวงานเราฟรีอีกด้วยนะครับ คุณ สุรพงษ์ม่วงไหมทองชื่อคุ้นมากเลยฮะนามสกุลคุ้นมากเลยม่วงไหมทองนะฮะ และท่านสุดท้ายเดี๋ยวนะขอ เขย่าให้ เห็นกันนะครับพวง มาแล้วครับ คุณพลอย ยินดีด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งสิบท่าน ที่จะมาเที่ยวงาน Big Mountain Music Festival ครั้งที่สี่ วันที่ แปด และ เก้า ธันวาคม สองพันสิบสอง เจอกันที่โบนันซ่าเขาใหญ่ ยินดีด้วยอีกครั้งกับทั้งสิบท่านนี้แล้วก็ร้านเกิดมาเจียวที่ได้แชมป์ไปอีกครั้งหนึ่งเป็นปีที่สองติดต่อกันครับ